สวัสดีครับ บ้านและที่ดินทำเลดี ซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยกับผมณัฐชนนนะครับตลอดวันนี้ครับผมพามาชมแปลงที่ดินนะครับที่มีขนาดเนื้อที่ หนึ่งไร่กับอีก เจ็ดสิบเก้า ตารางวา ที่ขึ้นอยู่กับเขตของตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงหรือว่านสสี่จนั่นเอง ด้านหน้าของแปลงที่ดินจะติดกับถนนลาดยาง มีไฟฟ้า น้ำประปา และล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วรอบด้าน ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้จะเป็นทิศเหนือครับ ส่วนด้านข้างเป็นด้านทิศตะวันออกจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านข้างเคียง ซึ่งปลูกต้นไม้ผสมผสานเอาไว้เต็มพื้นที่ สังเกตดีๆนะครับว่าในแปลงนี้จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มมาก เพราะว่าดินของแถวนี้นะครับเป็นดินดำปลูกต้นไม้งาม ด้านหลังเป็นทิศใต้ครับ ติดกับแปลงของเพื่อนบ้าน ส่วนทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านเช่นกัน ที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้สองทาง และใกล้กับถนนทางหลวงชนบทเพียง หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น รูปแปลงที่ดินแปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าจะกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นด้านทิศเหนือ ส่วนความลึกของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เมตร เรื่องของการเดินทางสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทถึง สอง เส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้น สี่ศูนย์สามหก หรือว่าเส้น สี่ศูนย์สามศูนย์ ก็ได้นะครับ ระยะทางเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ตรงช่วงบริเวณปากทางนะครับ ก็จะมีทั้งร้านค้า มีทั้งโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนชั้นประถม ถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกมีหลานก็สามารถที่จะนำมาเรียนต่อที่นี่ได้ แล้วก็ยังคงใกล้กับสี่แยกไฟแดงหนองกวางนะครับ รัศมีนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งจะมีทั้งร้านค้านะครับ เป็นร้านใหญ่เพิ่มมาอีก แล้วก็จะมีทั้งอบต.หนองกวาง มีทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็มีวัดหนองกวางนะครับ บริเวณแถวนี้จะเป็นชุมชนใหญ่เลยทีเดียว และสำหรับตลาดโพธารามนะครับ จะอยู่ใกล้กับเรานะครับ ประมาณราวๆสามสิบ กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เดินทางเข้าตลาดนะครับ บริเวณใกล้เคียงของเราเนี่ยเขาก็จะมีตลาดนัดนะครับ ซึ่งเราสามารถหากินได้ง่ายมากเลย แล้วก็สำหรับกรุงเทพนะครับ จากขนส่งสายใต้เนี่ยการเดินทางเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น และสำหรับที่ดินแปลงนี้ที่มีในเรื่องของสาธารณูปโภคครบถ้วน มีเพื่อนบ้านติดกับถนนลาดยาง แล้วก็หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือด้วยนะครับ กับเนื้อที่ หนึ่งไร่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา ราคาขายครับ เพียงแค่ หกแเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายต่างๆให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่สนใจลองติดต่อเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ได้นะครับแจ้งหน้าล่วงหน้าสักหนึ่งวันสามารถโทรได้ที่เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าจะเป็นเบอร์ของทีมงานก็ได้นะครับที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้รวมไปถึงสามารถ แอด ไลน์ Official Account แล้วก็เข้ามาคุยกันได้นะครับได้ที่ แอดไซน์ แล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ต่อด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือ ใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ตอนนี้ทีมงานได้ขึ้นมาให้สแกนแล้วนะครับหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาไปที่หน้า ไลน์ แล้วก็กดสแกนเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็มาจอที่หน้าจอณตอนนี้เลยแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ทันที รวมไปถึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในเขตโซนราชบุรีหรือกำลังมองหาที่ดินแปลงขนาดเนื้อที่ประมาณราวๆหนึ่งไร่นะครับอยากจะให้แนะนำแปลงนี้ลองเข้ามาดู และฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับข่าวสารนะครับ กับ ช่องบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทย สำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย